สวัสดีครับ อาจารย์จักรพันธ์ชุบไทยสงฆ์จากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการพัฒนากีฬาคณะศาสตร์เวชศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Sport Lover ในวันนี้ผมจะขอนำเสนอเทคนิคการชูตบาส 4 Step ชูตอย่างไรให้ลงห่วง วันนี้จะมีเทคนิคอะไรกันบ้าง ไปติดตามชมกันครับ ในส่วนของวิธีการชูต 4 แบบอย่างไรให้ลงห่วง เราเรียกว่า Beef B E E F B ตัวที่ 1 มาจากคำว่า balance นะครับก็คือการรักษาสมดุลก่อนที่จะทำการยิงนะ E ตัวถัดมาก็คือ eye on the rim นะครับคือสายตานั้นจะต้องมองไปที่ห่วงนะครับหรือเป้าหมายที่เราจะชูตให้ลง E ตัวถัดมานะครับก็คือในเรื่องของ elbow 90 degree นะครับศอกจะต้องทำมุม 90 องศา ในขณะที่จะปล่อยบอล และสุดท้าย F มาจากคำว่า follow through นะครับการออกแรงนะครับของแขนอย่างสุดนะครับ release แขนให้สุดและกดข้อมือลง ลักษณะทั้ง 4 แบบนี้จะส่งผลทำให้การชูตของเรานั้นมีประสิทธิภาพและลงห่วงอย่างแน่นอนครับ เราไปดูกันในแบบฝึกแต่ละอย่างเริ่มต้นกันที่ B Balance ครับ ในส่วนของ balance นั้นนะครับก็คือในเรื่องของการรักษาสมดุลก่อนการยิงนะครับจุดเริ่มต้นในการทำ balance นะครับจะต้องอยู่ที่ขาของนักกีฬา โดยปลายเท้าทั้งสองข้างนั้นจะชี้ไปยังเป้าหมายก็คือห่วงที่จะทำการยิง โดยที่ขาที่อยู่ในด้านข้างมือที่ถนัดยกตัวอย่างเช่น ถนัดด้วยมือข้างขวาเท้าขวานะครับจะนำหน้าเล็กน้อย หลังจากนั้นนะครับเข่าทั้งสองข้างนะครับจะ งอลงนะครับมุมด้านหลังเข่าจะอยู่ที่ประมาณ120 องศาหลังนะครับมีการเหยียดตรงนะครับหลังมีการเหยียดตรงลักษณะนี้ นะครับแล้วก็หน้าจะมองไปที่ห่วงนะครับดังนั้นนี่คือลักษณะของ balance ที่ดีก่อนการยิงเพราะว่าถ้าเราบิดปลายเท้าออกด้านนอกหรือเข่าออกด้านนอกนะหรือลำตัวที่ไม่ตรงนะครับทำให้สมดุลร่างกายเปลี่ยนการชูตก็จะไม่ลงห่วงนะครับดังนั้นจุดเริ่มต้นอย่างแรกเลยที่ต้องคำนึงถึงคือการรักษาสมดุลจาก balance ครับ มาดูรูปแบบของการรับบอลเพื่อสร้าง balance ครับผู้เล่นยืนเตรียมพร้อมนะครับหน้ามองบอล จากนั้นเมื่อรับบอลแล้วให้เซตเท้าทำ balance ครับ รับบอลเซตเท้าทำ balance หน้ามองห่วง นะครับจะเห็นว่าองค์ประกอบเท้าขวานำหน้าเท้าซ้ายเล็กน้อย ปลายเท้าทั้งสองข้างชี้หาห่วงแขนทั้งสองข้างจับลูกบอลอยู่บริเวณกลางลำตัวหลังตรงแหงนหน้ามองห่วงนะครับนี่คือลักษณะของการทำ balance ดูอีกครั้งหนึ่งครับรับ นะครับนี่คือลักษณะของการทำ balance ที่ส่งประสิทธิภาพต่อการยิงครับในรูปแบบของการจัด balance ที่สมบูรณ์แบบนะครับเราเรียกว่า Triple Threat ซึ่งการทำ Triple Threat นั้นนะเรียกได้ว่าเป็นภัยคุกคาม 3 อย่างนะครับที่จะถูกนำไปใช้ในเกมการแข่งขัน การจัดวาง balance ที่ดี หรือการทำ Triple Threat นั้นจะส่งผลให้เรามีประสิทธิภาพใน 3 ด้าน คืออย่างที่ 1 จัดวางร่างกายเหมาะสมสำหรับการชูตอย่างที่ 2 จัดวางร่างกายเหมาะสมสำหรับการเลี้ยงบอลนะครับเพื่อข้ามผ่านคู่ต่อสู้ และส่วนสุดท้ายอย่างที่ 3 คือการจัดวางร่างกายเหมาะสมสำหรับการส่งบอลครับ เรามาดูกันครับว่าในการทำ balance นั้นก่อให้เกิดท่า triple threat อย่างไรไปชมกันครับ ในส่วนของท่า triple threat นั้นจะนำไปสู่ข้อที่ 1 ครับการยิงอย่างมีประสิทธิภาพครับ และในส่วนที่ 2 คือการเลี้ยงข้ามผ่านคู่ต่อสู้เข้าทำคะแนนครับ และในส่วนที่ 3 ของ Triple Threat นั้นคือการมีประสิทธิภาพในการส่งบอลด้วยครับ ตัวต่อมาก็คือตัว E Eye on the rim สายตาทั้งสองข้างจะต้องมองไปที่ขอบห่วงด้านใน ยกตัวอย่างเช่นเราอยู่ทางด้านนี้มองไปที่ห่วง เราจะต้องเล็งห่วงที่อยู่ฝั่งตรงข้าม นั่นคือเป้าหมายนะครับที่เราจะปล่อยบอลออกไป ดังนั้นสายตาทั้งสองข้างต้องจ้องมองไปที่ห่วงอย่างมั่นคงไม่วอกแวก นี่คือวิธีการถัดมานะครับหลังจากการสร้าง balance นะครับเพื่อเข้าสู่กระบวนการการยิงบอลต่อไปครับ เรามาดูกันครับว่าในการทำ Eye on the rim นั้นนะครับลักษณะในการจัดวางร่างกายนั้นเป็นเช่นไรไปดูกันครับ เมื่อมีการจัดวางลักษณะของร่างกายอย่างสมดุลแล้วนะครับผู้เล่นจะต้องแหงนหน้ามองไปยังเป้าหมายก็คือที่ห่วงโดยจะต้องเล็งไปที่ห่วงฝั่งตรงข้าม ลักษณะของต้นคอนะครับจะเหยียดตรงแหงนหน้าขึ้นเล็กน้อยมองไปยังเป้าหมายคือขอบห่วงด้านใน เป็นเป้าหมายที่จะทำการชูตต่อไปครับ ตัว E ตัวต่อมาก็คือ elbow 90 degree การทำมุมของข้อศอกให้เป็น 90 องศาครับ ลักษณะในการจัดวางมุมของข้อศอกเป็นเช่นนี้ครับ เมื่อผู้เล่นถนัดมือด้านที่จะยิง คือมือทางด้านขวา ท่อนแขนและข้อมือจะชี้ไปยังเป้าหมาย โดยที่มุมของศอกนะครับบริเวณนี้จะเป็น 90 องศาลักษณะนี้ครับ นะครับนี่คือที่เราเรียกว่า shooting hand นะครับคือมือที่จะทำการชูตบอลนะครับข้อศอกบริเวณนี้นะครับมุมของข้อศอกจะเป็น 90 องศา ข้อมือและปลายนิ้วมือชี้ไปที่ห่วง โดยที่มืออีกด้านหนึ่งที่เรียกว่า helping hand หรือว่า support hand นะครับจะประคองลูกบอลอยู่บริเวณด้านข้าง นะครับ ในลักษณะนี้นี่คือลักษณะของการวางแขนเพื่อทำการยิงนะครับส่วนสำคัญเลยก็คือมือที่เป็น shooting hand จะต้องทำมุม 90 องศานะครับนี่คือลักษณะของการจัดวางท่าทางก่อนการยิงครับ และตัวสุดท้ายครับก็คือ F follow through คือการเหยียดแขนนะครับที่เป็น shooting hand นะครับออกไปให้สุดนะครับตึงแล้วก็เหยียดส่งแรงผ่านลูกบอลไปที่ห่วงนะครับในขณะยิง ดังนั้นการทำ follow through นั้นเป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะครับที่ก่อให้เกิดความแม่นยำองค์ประกอบในการทำ follow through นั้นนะครับอยู่ที่ 3 ส่วนครับส่วนที่ 1 คือจุดออกแรงครับเราจะออกแรงจากหัวไหล่นะครับเป็นหลักในการชูตโดยมีการส่งผ่านแรงจากการงอเข่าที่เราทำ balance นะครับส่งแรงต่อขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้หัวไหล่ในการออกแรงเป็นจุดสุดท้าย โดยมีองค์ประกอบก็คือข้อศอกข้อมือและนิ้วเป็นตัวกำหนดทิศทางในการยิงนะครับโดยการทำ follow through ที่ถูกต้องนั้นศอกต้องเหยียดตึงนะครับและกดข้อมือและนิ้วลงนะครับโดยให้ลูกบอลนั้นผ่าน 3 นิ้วนะครับตรงกลางฝ่ามือนั่นก็คือนิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนางนะครับลูกบอลจะต้องออกจาก 3 นิ้วนี้ โดยมีนิ้วอื่นๆเป็นตัวประคอง เรามาดูกันครับว่าวิธีการทำ follow through อย่างถูกต้องนั้นจะก่อให้เกิดการยิงที่มีประสิทธิภาพได้อย่างไรไปชมกันครับ จบลงไปแล้วครับกับเทคนิคการชูตบาส 4 Step ชูตอย่างไรให้แม่นยำนะครับในวันนี้นั้นทุกคนก็ได้เรียนรู้เรื่องของทักษะการชูตบอลด้วยเทคนิค BEEF หรือว่า BEEF นั่นเอง วันนี้ชมไปแล้วนะครับอย่าลืมนำไปฝึกฝนและพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้ความแม่นยำของคุณนั้นเพิ่มขึ้นสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง YouTube AHS THAMMASAT Channel กันด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ